ท่านผู้ชมคะ ประเทศไทยมีนโยบาย สามสิบ at สามสิบ นะคะ ก็คือปี สองพันสามสิบ การผลิตรถยนต์ที่ออกมานะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าค่ะ วันนี้พามาดูการวางโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อให้เกิดความมั่นใจในการใช้รถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้น นั่นก็คือการสร้างสถานีอัดประจุไฟฟ้ากระจายไปทั่วประเทศค่ะ เพื่อความสะดวกในการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้านะคะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขาเปิดตัวออโต้ชาร์จ แล้วก็เตรียมที่จะตั้งสถานีอัดประจุไฟฟ้าชาร์จ สาม นาทีเต็มค่ะ พาท่านผู้ชมมาที่งาน PEA Voltaverse นะคะ ซึ่ง PEA เขาประกาศความเป็นผู้นำด้านยานยนต์ไฟฟ้าค่ะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นหน่วยงานที่สำคัญนะฮะในการที่จะขยายเขตไฟฟ้าให้กับพี่น้องประชาชนนะครับในพื้นที่รัฐบาลเนี่ยได้มีนโยบายนะครับว่าจะให้ส่วนราชการทั้งหมดนะฮะได้ใช้รถ อี วี พี เอ เนี่ยได้ขับเคลื่อนมาอย่างมั่นคงรวดเร็วนะครับเพราะว่าตอนนี้กระแสการใช้รถไฟฟ้าเนี่ยมีอย่างสูงมากนะครับแล้วก็ค่ายรถยนต์วันนี้ก็มามาพร้อมกันเกือบทุกค่ายครับซึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้นำแรกที่ทำฟีเจอร์ Auto Charge
พาท่านผู้ชมมาคุยกับผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ คุณสุภชัยเอกอุ่นสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผู้ว่าคะงาน PEA Voltaverse มีความสำคัญยังไงคะ
เป็นงานที่แสดงหรือตอกย้ำว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยเป็นผู้นำในการสนับสนุนนโยบายของภาครัฐที่จะใช้ยานยนต์ไฟฟ้าให้เกิดขึ้นในประเทศไทย และเป็นการตอกย้ำอีกตัวหนึ่งว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยทำอะไรไปบ้างที่ผ่านๆมาในส่วนของโครงสร้างหรือ infrastructure ทางด้านของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า
ในการวางโครงสร้างพื้นฐานรองรับอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าปีหน้าเนี่ยจะมีสถานีมากน้อยแค่ไหนคะ
จะมีการติดตั้งสถานีชาร์จทั่วประเทศเนี่ยอยู่ สองร้อยหกสิบสาม สถานี ทุกระยะทาง หนึ่งร้อย กิโลเมตรเหนือใต้ออกตกจะครอบคลุมทุกระยะทางสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้ยานยนต์ไฟฟ้า
การเกิดขึ้นของสถานีอัดประจุไฟฟ้าเนี่ยถ้ามีภาคเอกชนมาร่วม มีผู้ประกอบการมีเครือข่ายมาร่วมเนี่ยมันจะเร็วขึ้น ตรงนี้เนี่ย พี เอ ร่วมกับใครบ้างคะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยเพียงแต่ผู้นำในการก้าวเดินส่วนที่จะมาร่วมกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคต้องสร้างเป็นเครือข่าย ความร่วมมือเริ่มแรกก็คือการโรมมิ่งของสถานีไฟฟ้าที่ทุกองค์กรเนี่ยมีอยู่
คือคำว่าโรมมิ่งเนี่ยแปลว่าเวลาเข้าไปที่แอปพลิเคชันของค่ายไหนก็ตามเนี่ยจะเห็นหมดเลยว่าสถานีชาร์จอยู่ตรงไหนของประเทศไทย
ครับผมมองเห็นหมดครับ
ถ้ามีผู้ประกอบการจะเข้ามาอยากจะตั้งสถานีอัดประจุไฟฟ้า ลงทุนเท่าไหร่
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยได้เปิดรับแสวงหาความร่วมมือจากภาคธุรกิจเอกชน ซึ่งเราจะทำในเฟสหนึ่งและระยะสองเนี่ยอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบสถานีปี หกห้าหกหก เนี่ยท่านใดต้องการมีส่วนร่วมกับการติดตั้งสถานีชาร์จเนี่ยสมัครติดต่อการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเข้ามาได้ครับ ลงทุนจุดจุดหนึ่งประมาณ สามล้านบาท ที่ไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะเป็นผู้ลงทุน
หมายถึงว่าถ้าเกิดมีที่ดินและอยากเป็นสถานีชาร์จเนี่ยติดต่อการไฟฟ้ามา การไฟฟ้าไปลงทุนให้
ตอนนี้แจ้งกันเข้ามาเยอะมากเยอะมากฮะ
สมมุติว่ามีท่านผู้ชมอยากจะมาเข้าเป็นเครือข่ายของการไฟฟ้าเนี่ยต้องทำยังไงบ้างล่ะที่ดินต้องอยู่ตรงไหน
บนเส้นทางหลักสามารถเปิดให้รถสาธารณะที่ใช้รถไฟฟ้านี่เข้าชาร์จได้ นั่นคือประเด็นหลักที่สำคัญที่สุดเลย
ถ้าผ่านการคัดเลือกแล้ว พี เอ จะเป็นผู้ลงทุนให้
ครับผม
และแบ่งผลประโยชน์กันอย่างนี้เหรอคะ
ครับผม
ถ้าสนใจก็ติดต่อที่
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทุกแห่งเลยก็ได้ฮะแล้วเขาจะส่งข้อมูลมาที่สำนักงานใหญ่เพื่อในการมีคณะกรรมการพิจารณาอยู่ครับ
เพื่อที่จะเร่งให้มีการขยายสถานีอัดประจุไฟฟ้าได้ทั่วประเทศได้เร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อันนี้คือวางโครงสร้างพื้นฐานให้ประเทศไทย เห็นบอกว่าจะสร้างสถานีอัดประจุที่แบบชาร์จ สาม นาทีเต็ม มันเป็นยังไงคะ
เราจะนำโครงสร้างพื้นฐานด้านยานยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะด้านสถานีชาร์จเนี่ยมาไว้บริการสาธารณะทุกระดับรถยนต์ทั่วไปหรือเป็นรถขนส่งสาธารณะที่มีขนาดใหญ่ก็ตามสถานีที่ชาร์จที่ใหญ่และไวที่สุดเนี่ยมีขนาดสามร้อยหกสิบกิโลวัตต์ชาร์จเพียงแค่สามนาที
พี เอ จะตั้งสถานีอัดประจุไฟฟ้าขนาด สามร้อยหกสิบ กิโลวัตต์ตรงนี้ที่ไหนบ้าง
เส้นทางที่ออกทางภาคตะวันออกภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็ภาคใต้สี่จุดเช่นที่เส้นทางไปจังหวัดนครราชสีมาไประยองนครสวรรค์ภาคใต้ก็ที่เพชรบุรี
เพื่อที่จะรองรับรถขนาดใหญ่รถโดยสารรถบรรทุกนะคะให้ชาร์จได้ไวนั่นเองนะคะผู้ว่าคะเวลาที่เราไปชาร์จยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเราต้องไปสแกนหน้าตู้ทุกๆครั้งลูกค้าบางคนอาจจะบอกว่ามันก็ไม่สะดวกเห็นว่าล่าสุดนี่มี auto charge ออกมาเหรอคะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเราเองเปิดตัว Auto Charge เป็นครั้งแรก Auto Charge เนี่ยไม่ต้องไปสแกน คิว อาร์ Code ไม่ต้องไป อาร์ เอฟ ไอ ดี
แล้วทำยังไงให้ตู้รู้จักเรา
ต้องไปขึ้นทะเบียนว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจากมหาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบังเนี่ยนะครับเขาจะทำการเก็บข้อมูลไว้แล้วถ้าเป็นรถยนต์ที่มี ไอ ดี แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเสียบปุ๊บอ่านได้เลยไม่ต้องไปรอสแกนอะไรละแล้วถ้าไปชาร์จที่สถานีไหนนะฮะดูประวัติของตัวเองได้เลยว่าเคยชาร์จแบบนี้ที่ไหนเป็นลักษณะแบบ automatic ครับ
คือถ้าเกิดว่าลงทะเบียนครั้งแรกแค่ครั้งเดียวนะคะหลังจากนั้นพอรถกับ พี เอ Volta Platform รู้จักกันแล้วเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ตลอดโดยไม่ต้องสแกนเป็นรายครั้ง
ครับผม
ผู้ว่าคะแล้วการชาร์จที่บ้านหรือว่าคอนโดมิเนียมตรงนี้รองรับยังไงบ้างคะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสร้างครอบคลุมครบระบบนิเวศของการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าหรือเรียก Ecosystem นี่นะฮะหนึ่งภายในตัวบ้านภายในสถานประกอบการเช่นโรงแรมรีสอร์ทต่างๆเนี่ยเราก็เตรียมให้ มี product ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่จะเป็นทางเลือกให้กับผู้ใช้ยานยนต์ไฟฟ้า หรือจะประกอบธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าปูป้าปัก เป็นผลิตภัณฑ์ของสตาร์ทอัพของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
และส่วนตัวนี้ล่ะคะผู้ว่าคะ
ตัวนี้เป็น ดี ซี Wall Charge นะครับ ขนาด ยี่สิบห้า กิโลวัตต์ อันนี้เหมาะสำหรับนะฮะหน่วยงานหรือองค์กร หรือจะเป็นรีสอร์ทโรงแรม สามารถให้ลูกค้าเข้ามาชาร์จได้ด้วยเนี่ย
ตัวนี้คือยี่สิบห้า
ครับ
กิโลวัตต์
ยี่สิบห้า กิโลวัตต์ครับ
เท่าไหร่คะ
ราคาตอนนี้วางไว้ที่ สามแสนห้าหมื่น ครับ สามารถใช้กับแพลตฟอร์ม PEA Volta ได้
ผู้ประกอบการที่จะทำ อี วี Charging Station เนี่ยเขาจะได้ค่าไฟหน่วยละเท่าไหร่คะ
ถ้าเลือกใช้เป็น low priority นี่อยู่ประมาณ สองบาทหกสิบ กว่าตังค์ครับ
ก็คือต้นทุนของผู้ประกอบการเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองบาทหกสิบ สตางค์นะคะค่าไฟแต่เวลาตั้งราคาขายสำหรับคนที่มาชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็อาจจะอยู่หน่วยละประมาณ หก บาท เจ็ด บาท แปด บาท แล้วแต่ตั้งราคาทำให้ธุรกิจนี้มีคนเข้ามาสนใจมากขึ้นชาร์จที่บ้านเนี่ยหลายๆคนสงสัยว่าแล้วจะชาร์จอย่างไรให้มันปลอดภัยผู้ว่าคะ
สำหรับปูป้าปลั๊กขนาด สามจุดเจ็ด กิโลวัตต์เนี่ยเสียบตามปลั๊กบ้านทั่วไปได้ครับ แต่ถ้าเป็น ดี ซี Wall Charge ขนาด ยี่สิบห้า กิโลวัตต์นี้เนี่ยขนาดกระแสเนี่ยจะสูงขึ้น แนะนำครับให้ขอมิเตอร์ลูกที่สอง อันนี้แยกออกมาเลย สายเมนจะเห็นเลย เดินมาเพื่อการชาร์จเครื่องนี้เท่านั้นจะเกิดความปลอดภัยกับผู้ใช้ที่ติดตั้ง
งั้นถ้าสรุปง่ายๆท่านผู้ชมคะถ้าจะใช้รถยนต์ไฟฟ้าชาร์จไฟที่บ้านให้มั่นใจเนี่ยก็คือสอบถามจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมั่นใจที่สุดในตรงนั้น
ครับผม
นะคะวันนี้ได้ความรู้กันไปนะคะขอบคุณท่านผู้ว่าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะท่านผู้ชมช่วงหน้ากลับมาค่ะ